สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังเป็นเวลานานธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จึงได้ลงพื้นที่เพื่อมอบถุงยังชีพฮาลาลเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยครับ พื้นที่ชุมชนมัสยิดนาดอตุนอิสลาสมาคมครุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทย ชุมชนมัสยิดนูรุอิสลามสุเหร่าเขียว ชุมชนมัสยิดมูฮัยยิดดีน ชุมชนมัสยิดดาลุสลามโรงสวด ชุมชนมัสยิดยามารุดดีน ชุมชนมัสยิดอับดุลลานุสรณ์ ชุมชนมัสยิดดารุฮิดายะ ชุมชนมัสยิดอูยา คือแปดชุมชนของอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีซึ่งมีสภาพพื้นที่โดยรอบที่มีน้ำท่วมขังอยู่ในระดับที่สูง ประชาชนต้องใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้าน ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ได้ยื่นโอกาสเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอบางบัวทอง โดยได้ลงพื้นที่นำถุงยังชีพฮาลาลและน้ำดื่มไปมอบให้ประชาชนที่ประสบอุทกภัยจำนวนกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชุด โดยมีคุณชาหานวีพิชัยชานรงค์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นผู้แทนผู้บริหารธนาคารนำความห่วงใยและกำลังใจไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ในวันนี้นะคะเราก็มีถุงยังชีพฮาลาลมาประมาณสองประมาณหกร้อยถุงนะคะซึ่งถุงยังชีพเนี่ยคือจะเป็นบรรจุสิ่งของซึ่งทั้งอาหารและก็ของใช้ที่ทางพี่น้องมุสลิมเนี่ยสามารถใช้ได้ซึ่งจริงๆแล้วเราเราตระหนักดีอยู่แล้วว่าเราเห็นในสื่อว่า พี่น้องมุสลิมเนี่ยจะหาสิ่งของรับประทานเนี่ยยากกว่าและโดยเฉพาะในช่วงที่อาหารขาดแคลนเนี่ยถ้ามีถุงยังชีพหรือมีสิ่งประทังชีวิตซึ่งถูกต้องตามหลักศาสนาของพี่น้องเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ขึ้นนะคะ
การที่เราได้รับความอนุเคราะห์ วันนี้ เป็นความ ต้องแสดงความขอบคุณเป็นอย่างสูง ที่ทางธนาคารโดยผู้บริหารและทีมงานได้นำมามอบให้กับชุมชนของเรา และเราก็จะบริหารจัดการให้เป็นไปตามเป้าประสงค์ของธนาคารอิสลาม นอกจากนั้น ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกอันหนึ่งก็คือว่า เราได้รับรู้ถึง การที่ธนาคารจะได้เข้ามาฟื้นฟู ชุมชนของเรา โดยผ่านมัสยิดเป็นสื่อกลางในการที่จะสื่อสารไปกับสัปบุรุษในทุกเขตการปกครอง เราทราบดีว่าหลังจากน้ำท่วมนี้ ความเดือดร้อนความจำเป็นในด้านการเงิน ในด้านธุรกรรมทางการการเงินนั้นมีแน่นอนจะมากจะน้อยสุดแท้แต่ขนาดของครอบครัวหรือศักยภาพในการบริหารจัดการในส่วนนั้น
นอกจากการมอบถุงยางชีพฮาลาลและน้ำดื่มเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่แล้วนะครับ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยได้นำโครงการยิ้มสู้ฟื้นฟูอาชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัย เพื่อแนะนำให้เป็นช่องทางในการขอความช่วยเหลือของประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อีกด้วยครับ พบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เพราะเราดำเนินธุรกิจภายใต้กรอบจริยธรรมอิสลาม เรามอบโอกาสที่เท่าเทียมกันให้กับทุกคนทุกศาสนาที่เป็นคนดี เราเป็นที่พึ่งพาทั้งยามทุกข์และสุข เราไม่ได้มีเป้าหมายที่ผลกำไรสูงสุด แต่เน้นการเกื้อกูลกัน เรา I-Bank เป็นมากกว่าธนาคาร เพื่อความยั่งยืนที่แท้จริงของคนไทยทุกคนตลอดไป ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ธนาคารคุณธรรม อุ่นใจเมื่อใช้ I-Bank
หลานคุณยายผนังหัวใจรั่วขั้นรุนแรงนะครับ ถ้าจะรักษาก็คงต้องผ่าตัด แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็สูงมากนะครับ ถ้าไม่ได้รับการผ่าตัด หมอเกรงว่า แกจะอยู่ได้อีกไม่เกินสองปีครับ
มีผู้ป่วยโรคหัวใจที่ยากไร้อีกจำนวนมากยังรอการช่วยเหลือ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
รายการ